สวัสดีค่ะ Tarot Whisper ยี่สิบ วันนี้นะคะ ก็จะมีไพ่ให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ ก็จะเป็นคลิปพิเศษนะคะ ในช่วงเดือนนี้เนาะ โอเค ก็คือในคลิปนี้ค่ะจะไม่ยาวมาก เพราะฉะนั้นก็จะเป็นหัวข้อที่ ง่ายๆ แล้วก็เพื่อนๆบางคนที่เป็นสาวโสดเนาะก็อาจจะอยากรู้นะคะว่าจะมีใครเข้ามาจีบไหมนะนะคะ จะมีใครเข้ามาจีบไหมนะ ไพ่มีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ คราวนี้นะ มีให้เลือกห้ากองนะคะ กองที่หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้านะคะ มีไพ่ให้เลือกห้ากอง หัวข้อคือจะมีใครเข้ามาจีบไหมนะนะคะ สำหรับคนโสดก็เล่นได้ คนมีคู่ที่แบบ อยากอยากรู้อะนะว่าแบบจะมีใครเข้ามาไหมนะคะ จะมีใครเข้ามาจีบไหมนะคะ ก็ลองมาเล่นกันดูนะอ่ะมาดูไพ่กองแรกกันก่อนนะคะ เดี๋ยวขอเก็บกองอื่นๆ ไปก่อนนะคะ โอเค อ่ะเรามาดูกันนะคะ เป็นหนึ่งคำถามสั้นๆในการเล่นคลิปนะคะ จะมีใครเข้ามาไหมนะนะคะ จะมีใครเข้ามาไหมและลักษณะหรือนิสัยหรือโดยรวมเป็นอย่างไรนะคะ โอเค จะมีใครเข้ามาไหมนะคะ มาจีบเนาะ เดท คุ้นๆไหม เดท Five of Pentacles Hangman <laughs> หนีไม่พ้น King of Swords แล้วก็ Ace of Cups โอเค จะมีใครเข้ามาจีบไหมนะ พลังงานนี้เพื่อนๆอาจจะคุ้นนะ เป็นคนเก่าที่จบกันไปแล้ว <laughs> เป็นคนเก่าที่จบกันไปแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะอาจจะยังคงแบบ คือจะมองว่าเป็นพลังงานเก่าและจบไปแล้วด้วยนะ คนนี้จะกลับเข้ามาใหม่ ซึ่งคนนี้ยังมีความห่วงใย เราอยู่นะคะ ห่วงใยเป็นห่วงดูแลเอาใจใส่นะ อยากมาหาอยากมาพบนะ ซึ่งคุณอาจจะไม่เปิดรับอะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบกันเขาออกไปแล้วอะ คนคู่นี้ไม่ไม่รับเข้ามานะคะ แต่เขาก็ยัง รู้สึกอยู่นะ <laughs> คนนี้แหละจะกลับเข้ามา สำหรับคนที่อยากจะหนีคนรักเก่าอ่ะ จะบอกว่าไม่มีคนใหม่นะคะ กองนี้คนเก่าเข้ามาเต็มๆเลยทีเดียวนะ ได้ไพ่เดกับแฮงแมนนะคะ เข้ามาเต็มๆ เขายังรู้สึกอยู่ แต่คุณน่ะไม่สนใจเขาไปแล้วนะ หรือตัดเขาออกไปแล้วนะ เขาก็ยังจะมีความมุ่งมั่นที่อยากจะกลับเข้ามานะคะอ่ะดูให้เพิ่มว่านิสัยยังไงนะคะ คนคนนี้เป็นคนนิสัยยังไง คนเก่าคุณน่าจะรู้อยู่แล้วนะ จริงๆไม่ต้องดูก็ได้เพราะว่าเป็นคนเก่าอ่ะแต่ลองดูหน่อยว่าคนนี้นิสัยยังไง Wheel of Fortune อ่ะโอเค Seven of Swords แล้วก็ Eight of Wands อ่ะ Six of Swords เพิ่มเข้ามา อ่ะ อีกใบหนึ่งเลยแล้วกัน อ่ะ โอเค Seven of Wands คือจะบอกว่าเป็นคนเก่าอ่ะ ที่คนเก่าที่เคยแบบว่าปิดบังปิดซ่อนนะคะ แล้วก็มีความลับกับคุณค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็หนีแบบเหมือนกับว่า อาจจะอยู่ๆก็หนีคุณไปอ่ะ โดยที่ไม่ได้บอกกล่าวอะไร แล้วก็ปล่อยให้คุณเผชิญปัญหาอยู่คนเดียวอ่ะ คนคนนี้จะกลับมา แต่ว่ากลับมาคราวนี้มีเปลี่ยนนิสัยเล็กน้อยนะคะ ไอความไม่ชัดเจนหรืออยู่ๆหนีเงียบหายไปอะไรอย่างเงี้ย แอบหนีคุณไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คราวนี้จะกลับมาแบบเปลี่ยนนิสัยนะ เออ เปลี่ยนนิสัยแล้วจะดีขึ้นไหมมาดูกันค่ะ เปลี่ยนนิสัยแล้วจะดีขึ้นไหม เปลี่ยนนิสัยแล้วจะดีขึ้นไหมนะคะ The Moon Knight of Wands Page of Cups Ace of Pentacles Six of Cups เปลี่ยนแล้วก็เดี๋ยวนะ นิสัยเดิม อืม โอเค Knight of Wands คือเขารอเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณน่ะแหละ อืม จริงๆก็คืออาจจะส่องคุณมานานแล้วนะ แล้วก็รอดูว่าคุณพร้อมเมื่อไหร่นะคะ พอคุณพร้อมหรือคุณเริ่มใจอ่อนกับเขาอะ เขาก็จะมาหยิบยื่นเข้ามาหานะคะ อืม คนกองนี้ คนกองเก่านะ หนีไม่พ้นนะคะ อ่ะ มาดูกองที่สองค่ะ กองที่สอง จะมีใครเข้ามาจีบไหมนะนะคะ จะมีใครเข้ามาจีบไหมนะ จะมีใครเข้ามาจีบไหมนะนะคะ ห้าใบเนาะ จะมีใครเข้ามาจีบคุณไหมนะคะ ปึ๊บ The Star Queen of Swords Chalice เอ่อ Six of Chalice นะ Queen of Chalice นะ Eight of Pentacles คนที่ถือไพ่กองนี้ คนที่จะเข้ามาจีบคุณ เข้ามาหาคุณเนี่ย จะเป็นคนบุคลิกหน้าตาดี เป็นคนที่ เอ่อ มีจุดเด่นในตัวเองนะ หรือใครๆก็รู้จัก หรือว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ ภาพลักษณ์ดี ดูดีนะคะ เอ่อ คนคนนี้มองว่าเป็นคนที่ เอ่อ ในจินตนาการของคุณแหละนะ หรือเป็นคนที่คุณแอบชอบ คุณแอบปลื้ม หรือเป็นคนในสเปค คนในความฝันของคุณนะคะ คนนี้จะรู้จักได้จากการทำงานนะคะ อาจจะได้การ รู้จักกับเหมือนเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือจะเป็นระดับหัวหน้าเราก็ได้นะ หรือเป็นคนที่แบบเหมือนกับคนให้ความสนใจกันค่อนข้างเยอะนะคะ รู้จักจากการทำงาน หรือเป็นคุณไป ทำงานที่ไหนแล้วได้รู้จักกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าคุณอาจจะไปเจอเขาในขณะที่เขากำลังทำงานอยู่อะไรอารมณ์ประมาณนี้เนาะ ได้พบกันนะคะ แล้วการพบกันน่ะทำให้คุณรู้สึกแบบถูกอกถูกใจเขาในครั้งแรกที่เจอเลยอะนะ เหมือนแบบประทับใจเห็นเขา คุณอาจจะปลื้มเขาในการที่เขาเป็นคนขยันทำงาน ทำงานหนักสู้ชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่นะ แต่คุณรู้สึกว่าเขาเป็นสเปคที่คุณฝันเอาไว้เลยนะคะ แต่ว่าคุณก็จะเป็นคนที่แบบ เหมือนกับพอปิ๊งแล้วอะมักจะปฏิเสธความรู้สึกตัวเองนะคะ หรือว่าไม่ยอมรับความรู้สึกตัวเองว่าแบบ เอ้ย ฉันไม่ชอบ ฉันอาจจะไม่เหมาะกับมีความรัก หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ popular มากๆเลยที่เรารู้สึกว่าเขาไม่น่าจะสนใจฉัน คือแบบตัดใจไปตั้งแต่แรกเลยนะคะ โอเค ถ้าเจอแล้วนะ ถ้าตอนนี้เจอแล้วนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ หน้าไพ่แต่ละกองเก้จะถามไม่เหมือนกันเนาะ คือแล้วแต่หน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ถ้าคุณเจอแล้วนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ อ่ะ มาดูกันค่ะ ถ้าคุณเจอแล้วเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ Two of Pentacles นะคะ King of Pentacles Five of Pentacles อืม Ten of Chalice นะ แล้วก็ Seven of Pentacles เอ่อ Nine of Pentacles จะบอกว่าถ้าคุณเจอเขา เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เขารู้สึกว่า คุณดูมีเงินน่ะ คุณดูแบบร่ำรวยมีเงินมีทอง คุณดูแบบว่าเกินเอื้อมจากเขาอ่ะ เขาเลยมีความแบบเศร้าเสียใจนะ แล้วเขาอยากแบบมีโอ้โหยเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แบบแบบรู้สึกชอบคุณมากเหมือนกันน่ะ คือง่ายๆว่าทั้งสองคนเนี่ยพอเห็นกันแล้วอะค่ะ เจอกันแล้วอะต่างคนต่างเป็นสเปคซึ่งกันและกันเห็นแล้วแบบว่า ดึงดูดจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเหมือนเหมือนคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนหรือแบบอดีตชาติก็ได้นะ อันเนี้ยเหมือนเป็นคนคุ้นเคยคนสนิทชิดเชื้อเห็นปุ๊บแล้วรู้สึกคลิกกันจังหรือแบบ เจอกันแล้วมันประทับใจอะค่ะ มันดึงดูด แล้วเขาก็รู้สึกว่าเราน่าจะเป็นคนที่แบบ ชีวิตสุขสบายจังเลยอะนะ หรือนั่งนั่งนอนนอนอารมณ์ประมาณว่ามีความมั่นคงอยู่แล้ว แล้วเขาก็ไม่มั่นใจว่าเออตัวเขาเขาอาจจะต่ำต้อยกว่านะ หรือว่าฐานะการเงินอาจจะไม่ได้ดีเท่า เขาก็เลยรู้สึกว่าเออน่าจะเป็นไปได้ยาก แต่ในความเป็นจริงอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ รู้สึกดีมากๆนะคะ แล้วก็ เอ่อรู้สึกแบบ เหมือนอยากจะสานต่อความสัมพันธ์น่ะ อยากจะเริ่มต้นสานต่อความสัมพันธ์นะ กองนี้ค่อนข้างเหมือนรักแรกพบนิดนึงนะคะ และความสัมพันธ์ในอนาคตจะเป็นอย่างไรคะสำหรับคนกองนี้เนาะ แน่ อนาคตจะเป็นอย่างไร อุ้ยสิบเหรียญด้วยนะคะ อ่ะ ห้าใบเลยแล้วกัน อนาคตจะเป็นอย่างไรคู่นี้นี่แบบ happy ending มากนะคะ คือคู่นี้เหมือนกับว่า เอ่อ หลังจากที่พอรู้จักทำความรู้จักกันแล้วนะ มันจะมีความแบบ เหมือนอยากเอาชนะใจกันอะอยากเอาชนะใจซึ่งกันและกัน แล้วก็อยากมีความมั่นคง อยากสร้างครอบครัวด้วยกัน อยากไปต่อ มีความมุ่งมั่นนะคะ พยายามที่จะแบบมีอนาคตสดใสร่วมกัน กองนี้ดีจังเลยอิจฉาเนาะ <laughs> กองนี้นะคะจะเป็นเจอคนที่เหมือนรักแรกพบเลยทีเดียวนะคะ โอเค เรามาดูกองที่สามกันค่ะ กองที่สามจะมีใครเข้ามาจีบไหมนะคะ กองที่สามจะมีใครเข้ามาจีบไหมมาดูกันห้าใบค่ะ จะมีใครเข้ามาจีบไหม Six of Cups Ace of Swords Ace of Wands Four of Cups Page of Swords อืม จะมีใครเข้ามาไหมมี แต่ไม่รับ ไม่สนใจ อ่ะ โอเค เรามาดูกันนะคะ จะมีใครเข้ามาไหม ไพ่ใบแรกเลยคือ Six of Cups คนนี้จะเข้ามาในรูปแบบของเป็นเป็นเพื่อนกันมานานนะคะ หรือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันมานาน แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนสถานภาพนะ มีความอยากที่จะแบบ เอาชนะใจอะมีความอยากเอาชนะใจอยากแบบว่าพัฒนาความสัมพันธ์ไปไปอีกรูปแบบหนึ่งไปแบบสู่คนรักนะ แต่ตัวเราอะ ไม่ไม่โอเคอะคือเอาอย่างนี้ คือตัวเราอะไม่ เหมือนกับว่าไม่ได้อยากได้ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะเออถ้าคนใกล้ชิดนะ คนใกล้ชิดแบบที่เรามองเป็นพี่เป็นน้อง มองเป็นเพื่อน มองเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรกันก็ตามอ่ะ คือตัวเราอ่ะไม่รับความสัมพันธ์คนนี้ เราก็เลยเหมือนกับตั้งดาบ ไม่ให้โอกาสกับคนคนนี้นะคะ ซึ่งคนนี้จริงๆเขามีความมุ่งมั่นนะ อยากจะแบบพัฒนาเป็นแฟนนะคะ แต่ว่าตัวเราไม่รับความสัมพันธ์เรา เราไม่โอเคไม่เอาอะนะคะทำไมอะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าทำไมคนนี้เราถึงไม่เปิดใจ คนนี้ทำไมเราถึงไม่เปิดใจเพราะอะไรคะ The World Three of Pentacles อืม Ace of Cups Two of Pentacles แล้วก็ Six of Swords จะบอกว่าตอนนี้คุณอาจจะโฟกัสที่การทำงานมากกว่านะ เอิมจะบอกว่า จริงๆอ่ะคุณอาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้นะว่าเขารู้สึกดีกับคุณมานานแล้วนะคะ คือเหมือนกับว่าคุณยังรู้สึกว่ายังอยากใช้ชีวิตแบบอิสระไม่ผูกมัดกับใครนะ อยากโฟกัสเรื่องการงานการเงินความมั่นคง เพราะคุณรู้สึกว่าตอนนี้การเงินมันแบบ มันต้อง balance ให้ดีๆอ่ะเออประมาณนี้นะ คุณรู้มานานแล้วนะคะ ว่าเขารู้สึกดีกับคุณ แต่คุณน่ะ หนีเขาแหละ หรือว่าแบบพยายามที่จะไม่ไม่ไม่รู้ว่าเขาคิดอะก็พยายามที่จะออกมาจากความสัมพันธ์ตรงนั้นนะคะ คุณโฟกัสตอนนี้คุณโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินมากกว่าเรื่องความมั่นคงของชีวิตมากกว่านะคะ แล้วก็การเงินนะ คุณลังเลคุณแบบเหมือนจะต้อง balance รายรับรายจ่ายให้มันเท่าเทียมกันนะคะ ตอนนี้คุณก็เลยมองแต่เรื่องงานนะ แล้วอนาคตของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันค่ะ อนาคตของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร Tower Page of Cups Ace of Pentacles Eight of Wands แล้วก็ โอเค Ten of Wands นะ เดี๋ยวมันจะมีเหตุแหละ คือแบบจบกันกระทันหันไปเลยนะ คุณมองว่าความสัมพันธ์นี้มันยากนะคะ คุณอาจจะมีการไปพูดจาอะไรก็ได้อะที่ทำให้มันแบบทะเลาะกันแล้วก็จบความสัมพันธ์กันไปนะ Page of Cups ก็คือแบบเหมือนเหมือน คุณอาจจะระมัดระวังนะ อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องคำพูดนะคะ เพราะว่ามันมีผลกับความสัมพันธ์เนาะ คุณอาจจะเหมือนกับว่า โฟกัส เอาง่ายๆเลย เก้มองว่าคุณอาจจะไปโฟกัสเรื่องของเงินน่ะมากกว่า หรือว่าแบบคุณอาจจะเจ็บ เหมือนเหมือนอาจจะเจอเรื่องเก่ามา คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะโฟกัสในเรื่องของความรักอะ คุณก็เลยเหมือนแบบ พูดตัดจบความสัมพันธ์ไปเลยอะว่าคุณไม่ไม่ได้อยากมีความรัก คุณอยากแบบเออใช้ชีวิตต่อไปแบบแบบมีความสุขแบบที่มันไม่มีเรื่องความรักมากกว่านะคะ หรือว่าเอ่อให้ระวังเรื่องคำพูดแหละ อาจจะไปพูดจาทำร้ายจิตใจเขาให้เขาแบบว่าหายไปเลยจากชีวิตคุณนะคะอืมเดี๋ยวดูให้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะกลับมาเป็นเพื่อนเหมือนเดิมได้ไหมนะคะ Six of Wands Temperance อืม Nine of Swords Nine of Cups แล้วก็ Five of Cups มองว่าความสัมพันธ์ต่อไปในอนาคตอะถ้าสมมติว่าเราพูดจบไปเลยในเรื่องความสัมพันธ์นะ เขาก็อาจจะถ้าเขาพร้อมแล้วอะเขาจะหายไปจากเรานะ จะจะจะตัดออกไปนะคะ แล้วก็ยังจมความเศร้าคือเหมือนกับก็จบกันไปนะคะ เอ่อจบกันไปแล้วเขาก็อาจจะแบบห่างห่างจากเราไปนะคะ อืมนะ โอเค ความสัมพันธ์ของกองที่สามก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเค มาดูไพ่จิ๋วของเรากองที่สี่นะคะ ไพ่จิ๋วของเราจะเป็นยังไง จะมีใครเข้ามาไหมนะคะ ไพ่เล็กมากนะ ก็จะสับแบบ ระมัดระวัง จะมีใครเข้ามาจีบไหมนะคะ อ่ะ มาดูกัน จะมีใครเข้ามาจีบไหม ปึ๊บ Ace of Cups นะคะ ไพ่สวยเนาะ Ace of Cups Three of Wands Four of Swords อันนี้ไพ่เล็กมากนะคะ Six of Swords Eight of Wands เออจะมีใครเข้ามาไหมตอนนี้ยังนิ่งๆอยู่นะ เหมือนคุณเพิ่งเคลียร์ปัญหาเก่าอ่ะอยู่อาจจะยังอยู่ในช่วงที่หนีคนเก่าหรือแบบเคลียร์ปัญหาเก่าเพิ่งเพิ่งเริ่มเพิ่งเพิ่งโล่งเพิ่งจบนะ ถามว่ามีใครจะเข้ามาหาคุณไหมอ่ะจริงๆมองว่าตอนนี้ มีคนรู้สึกดีด้วยนะคะ มีคนรู้สึกดีด้วยแต่ยังนิ่งอยู่ยังไม่ทำอะไร มองว่ามองว่าอาจจะมีมากกว่า อาจจะมีคนใหม่เข้ามาคือเดิมอาจจะมีสองคนอยู่แล้วนะ แล้วก็มีคนใหม่เข้ามา คนนี้จะเข้าหาเร็วนะ อยากจะสานต่อความสัมพันธ์ค่อนข้างเร็ว มามอบความรู้สึกดีๆให้นะคะ เออรู้สึกอันนี้รู้สึกดีนะ จะมีคนเข้ามาหาเราเพิ่ม ซึ่งจริงๆเดิมเราอาจจะแบบมีคนของเราอยู่แล้ว หรือว่าเราเพิ่งจบความสัมพันธ์ก็มองว่าเพิ่งจบความสัมพันธ์จากคนเก่าออกมานะคะ ก็เลยยังนิ่งอยู่ แต่ว่าคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยจะมามอบความรู้สึกอย่างเร็วเลยนะคะอะดูซิคนใหม่นิสัยลักษณะบุคลิกเป็นอย่างไร คนใหม่บุคลิกลักษณะเป็นอย่างไร Queen of Swords Hierophant เอ้ยโทษค่ะ High Priestess Strange อืม Five of Wands Seven of Cups คนใหม่ที่จะเข้ามาเป็นยังไง เป็นคนที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยว แล้วก็เป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมา ด้วยคำพูดอาจจะเป็นคนที่ทะเลาะกับคนง่าย บู๊ง่ายนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบใจเย็น นิ่งสุขุมนุ่มลึก คอยสังเกตการณ์ประมาณนี้ เป็นคนที่แบบว่า เออรอบคอบนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยว อืม ไม่ยอมคนนะ ไม่ยอมคนแล้วก็เออฝันใหญ่อะมีมีจินตนาการค่อนข้างเยอะนะ อ่ะ เดี๋ยวดู คนนี้เขารู้สึกอย่างไรอะคุณคะ คนนี้เขาดูดูคุณก่อน เขาไม่มั่นใจ Two of Pentacles ด้วย เออไม่มั่นใจ <laughs> ไม่มั่นใจปุ๊บได้ Two of Cups อ่ะ แล้วก็ Justice Five of Pentacles คือคนนี้จะเป็นคนที่รอดูเชิงคุณก่อนอะว่าคุณมีปฏิกิริยากับเขาอย่างไรนะคะ ซึ่ง Two of Cups ขึ้นมาเหมือนแบบเขาอะรู้สึกดีกับคุณ แต่เขาไม่มั่นใจว่าคุณรู้สึกดีกับเขาเหมือนกันหรือเปล่าเนาะ แล้วเขาไม่รู้ว่าเขาต้องใช้ความพยายามเยอะแค่ไหนนะคะ Three of Pentacles เขาตัดสินใจว่าเขาอยากจะเริ่มต้นกับคุณนี่แหละนะ แล้วก็เขาก็มีความ <laughs> ตลอด Ten of Cups คือเขาอยากจะสร้างอนาคตด้วยกันกับคุณนั่นแหละนะ อยากเริ่มต้นแต่ว่าเขามีความเศร้ามาก่อนหน้านี้นะ เขาก็เลยไม่แน่ใจ คือไม่มั่นใจไม่แน่ใจว่าเราจะโอเคกับเขาหรือเปล่า หรือว่ารับความสัมพันธ์จากเขาหรือเปล่านะคะ อืม คือเขาอยากเข้ามาหาคุณแหละ แต่เขาไม่แน่ใจว่าคุณจะคิดเหมือนกันกับเขาไหมนะคะ โอเค แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขา เขาเข้ามาแล้วหรือยังดีกว่าเนาะ คือคุณรู้จักเขาไหมก่อนนะคะ คุณรู้จักเขาไหม อืม มองว่าคุณอาจจะไม่ได้ชอบเขาอะ อืม คุณอาจจะรู้ว่าเขาเข้ามา แต่คุณปิดกั้นนะ แล้วก็คุณ คุณไม่รับความ ไม่รับการจีบของเขาอะ เออ คุณรู้สึกว่าแบบ ไม่อยากให้วนกลับมา จริงๆ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อนว่าใช่พลังงานคนรักเก่าไหมคะ มันเหมือนคุณบล็อกเขาไปด้วยอะ King of Pentacles The Star โอเค Queen of Wands มองว่าอาจจะเป็นคนรักเก่าก็ได้นะ ที่อยากได้โอกาสจากคุณกลับคืนมานะคะ แต่คุณนะบล็อกเขาแล้วคุณไม่ได้อยากได้เขากลับมา คุณ คุณอยากจะตัดเขาทิ้งนะ Tower ด้วย เพราะคุณทะเลาะกันกระทันหัน เออ คุณไม่ได้อยากได้เขากลับมา คุณพยายามกันเขาออกไป แต่เขาก็พยายามจะแบบเสียใจแหละ เออ เสียใจการกระทำที่ผ่านมา แต่เขาพยายามจะเข้าหาคุณนะคะ ทิศทางในอนาคตของคู่นี้เป็นอย่างไรคะ Ace of Wands Two of Wands ต่างคนต่างอยู่ไปก่อนนะ แล้วก็ถ้าพร้อมเนี่ยถึงจะได้กลับมาเริ่มความสัมพันธ์นะคะ เพราะยังตัดกันไม่ขาดคนกองนี้ ก็เป็นได้ทั้งคนเก่าคนใหม่นะ แต่เก้มองว่าจะเป็นคนเก่าที่เราไม่ได้อยากคุยแล้ว แล้วเราหนี เราบล็อกนะ อันนั้นคือภาพนะ แต่ว่าลึกๆจริงๆอ่ะ เราก็ยังรู้สึกกับเขาแหละตัดไม่ได้นะ แต่ก็พยายามจะหนีอยู่นะคะ โอเค นี่ก็คือกองที่สี่เนาะ อ่ะ มาดูกองสุดท้ายค่ะ กองที่ห้า จะมีใครเข้ามาจีบไหมนะนะคะ จะมีใครเข้ามาจีบไหมนะ ห้าใบนะคะ สิบดาบ สิบเหรียญ Eight of Cups Strength Princess of Wands จะมีใครเข้ามาจีบไหม <laughs> ดูจากสภาพณตอนนี้คือ เจ็บปวด หันหลังให้ความสัมพันธ์ด้วยไม่เอาแล้วนะ ความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ พยายามจะเข้มแข็งมากขึ้นนะ แต่ว่าเขาเหมือนเป็นคนที่แบบสนิทชิดเชื้อจนเหมือนครอบครัวกันไปแล้วอะนะ บางคนอาจจะมีลูกด้วยกันก็ได้นะ จบไปเลยอะหันหลังให้ไม่เอาแล้วนะ คนคนนี้นะคะ จะมีใครเข้ามาไหม Princess of Wands เอ่อ กับ Two of Wands คือตอนนี้เหมือนกับจบ จบจากคนเก่าไปนะ หมาดๆนะคะ จบจากคนเก่าไปแล้วก็ต้องพยายามฟื้นฟูเข้มแข็งโฟกัสที่ตัวเองนะ อยู่กับโลกของตัวเองมากกว่าตอนนี้ จะมีใครเข้ามาไหมจริงๆคุณเหมือนไม่มองใครเลยอะ เพราะตอนนี้คุณแบบเพิ่งจบ เพิ่งเศร้าอยู่ในโหมดเศร้าก็ยังไม่มองใคร นะ อ่ะเดี๋ยวถามอีกทีจะมีใครเข้ามาไหมคะ Empress The World Queen of Cups โอเค จะมีใครเข้ามาไหม จะบอกว่ามีคนที่รู้สึกว่าคุณคือแบบผู้หญิงที่มันวิเศษที่สุดอะไรอย่างเงี้ยในใจของเขาเนาะ แล้วก็เขาก็อยู่รอบๆตัวคุณนี่แหละค่ะ ก็ยังแบบว่า อยากมอบความรู้สึกดีๆให้ แต่เขายังรู้สึกว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่เวลาเนาะที่เขาจะเข้ามา แต่เขาก็ดูๆเราอยู่อะค่ะว่าแบบเออเรา อาจจะมีคนเนี้ยที่มาหยิบยื่นความเป็นห่วงเป็นใยดูแลนะคะ ใส่ใจ เรานะคะ อืม แล้วจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไหมกับคน นี้นะคะ กับ Empress ของเราคนนี้นะคะ จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไหมคะ Nine of Cups อยู่คนเดียวไปก่อนนะจ๊ะ The Star Eight of Swords อ่า Eight of Wands นะคะ High Priest แล้วก็ Three of Pentacles จะบอกว่าอยู่คนเดียวแบบมีความสุขไปก่อนนะ แล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่บวกๆนะ มีแต่ข้อคิดดีๆ มีแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเองนะ ทำตัวเองให้มีความสุขก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเดินหน้าผลักดันแรงผลักดันตัวเองนะ ไปยังการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะ คนเลือกไพ่กองนี้จะบอกว่ามีความเศร้าค่อนข้างสูง แล้วด้วยคนที่แอบชอบก็คือเป็นห่วงเป็นใยอะแต่ยังไม่เข้ามาทำอะไรนะคะ ทิศทางในอนาคตก็คือจะต้องดูแลตัวเองก่อนฟื้นฟูก่อนเพราะเจ็บหนักเลยทีเดียวนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็คือไพ่ทั้งหมด ห้ากองเลยนะคะ ที่วันนี้ทำให้เป็น special นะ ว่าจะมีใครเข้ามาไหมนะคะ ตรงไม่ตรงยังไงหรือบางคนมีเหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นมาแล้วเนาะ อัปเดตให้ฟังกันนิดนึง คอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ รออ่านอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ